True Sphere สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิมลพรรณ เรืองทอง ตำแหน่ง Expert Service ประจำ True Sphere สาขาฟิวเจอร์พาร์ครังสิต ขออนุญาต live demo ประจำวันที่ 23 ธันวาคม พุทธศักราช 2563 ในหัวข้อเรื่อง แนะนำสิทธิพิเศษให้กับลูกค้าที่ได้รับ SMS เชิญชวน True 5G VIP ให้น่าสนใจและเห็นภาพค่ะ True Sphere สวัสดีค่ะสเฟียร์กอฟยินดีให้บริการค่ะ วันนี้ค่ะบริษัท True ของเราก็ได้ส่งมอบความสุขให้กับลูกค้า True ที่ยังไม่มีเบอร์ของ True รวมถึงลูกค้าต่างค่ายที่สนใจร่วมเป็นครอบครัวเดียวกันกับ True โดยลูกค้าเหล่านี้นะคะจะได้รับ SMS เชิญชวนให้เข้าร่วมในแคมเปญ True 5G VIP ค่ะ ซึ่งแคมเปญนี้จะเป็นแคมเปญสุดพิเศษสำหรับคุณเท่านั้นที่จะได้เข้ามาเป็นครอบครัวของ True อย่างสมบูรณ์ ด้วยข้อเสนอสุด Exclusive เพื่อคุณผู้หญิงคุณผู้ชายโดยเฉพาะเลยค่ะ ส่วนข้อเสนอจะเป็นอะไรนั้น เรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะ นี่นะคะ สิทธิพิเศษของลูกค้าที่ได้รับการเข้าร่วมในแคมเปญ True 5G VIP นี้นะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นลูกค้าที่เปิดเบอร์ใหม่เป็น True Move H แบบรายเดือน หรือลูกค้าที่ย้ายค่ายเข้ามาเป็น True Move H แบบรายเดือน ใช้งานแพ็กเกจ 699 บาทขึ้นไปค่ะ และจะเป็นกลุ่มลูกค้าที่เปิดเบอร์ใหม่ True Move H แบบรายเดือน หรือย้ายค่ายเข้ามาเป็น True Move H ของเรานะคะ พร้อมกับซื้อเครื่องที่เข้าร่วมรายการในราคาพิเศษค่ะ และยังได้รับส่วนลดสูงสุด on top ถึง 3,000 บาทนะคะ เมื่อซื้อ iPhone 12 Series ค่ะ สิทธิพิเศษที่มากขึ้นของ iPhone 12 Series นะคะ นอกจากได้รับส่วนลดสูงสุดแล้วนะคะ เมื่อชำระค่าเครื่องรวมกับค่าแพ็กเกจโปรโมชั่นรายเดือนค่ะ ผ่านช่องทาง a s Nano หรือว่า EasyPay นะคะ ก็จะได้รับส่วนลดสูงสุดมากขึ้นอีกด้วยนะคะ นอกจากนี้ยังมีเครื่องรุ่นอื่นที่เข้าร่วมรายการอีกมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็น iPhone 11 64 GB ค่ะ Samsung Galaxy Note 20 Ultra 5G ค่ะ Oppo Reno 4 นะคะ หรือว่า vivo V50 Pro 5G และอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ ลูกค้าทั้งสองกลุ่มนี้นะคะ ไม่เพียงแค่จะได้รับสิทธิ์ในการซื้อเครื่องหรือว่าใช้งานแพ็กเกจรายเดือนในราคาพิเศษเท่านั้นนะคะ แต่ยังจะได้รับการอัปเกรด True Card ขึ้นอีก1เลเวลอีกด้วยค่ะ โดยแบ่งเป็นกลุ่มลูกค้าที่ย้ายค่ายเข้ามาเป็นรายเดือนของเรา หรือย้ายค่ายพร้อมกับซื้อเครื่องแพ็กเกจรายเดือน 699 บาทขึ้นไปค่ะ และลูกค้าที่เปิดเบอร์ใหม่เข้ามาเป็นรายเดือน รวมถึงลูกค้าที่เปิดเบอร์ใหม่พร้อมกับซื้อเครื่องและใช้งานแพ็กเกจรายเดือน 899 บาทขึ้นไปค่ะ ก็จะได้รับการอัปเกรด True Card ขึ้นอีก1เลเวลนะคะ อย่างเช่นหากคุณผู้หญิงค่ะมีสถานะ Blue Card อยู่ จะได้รับการอัปเกรดเป็น Red Card ค่ะ หากมีสถานะ Red Card อยู่ ก็จะได้รับการอัปเกรดเป็น Black Card นะคะ และในกรณีที่คุณผู้หญิงคุณผู้ชายเป็นลูกค้า True Black อยู่แล้วค่ะ ก็จะได้รับบัตร True Black Card เพิ่มอีก1ใบเพื่อสมาชิกในครอบครัวของคุณได้รับสิทธิ์สุด Exclusive นี้นะคะ สัมผัสประสบการณ์แบบ First Class ที่ True Sphere ทุกสาขาเลยค่ะ หากคุณผู้หญิงคุณผู้ชายได้รับ SMS เชิญชวนให้เข้าร่วมในโครงการ True 5G VIP นี้นะคะ สามารถติดต่อขอรับบริการได้เลยที่ True Sphere ทุกสาขาค่ะ เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าความพิเศษในครั้งนี้จะทำให้คุณมีความสุข เพราะเราเชื่อเสมอว่าความสุขที่แท้จริงคือการมีกันและกันค่ะวันนี้โซเฟียก็ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ